คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงาย สุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่นะคะ วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนนั่นเองนะ มาดูกันว่าชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนในเดือนมีเมษายน สองพันห้าร้อยสิบหก นะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอ คลิกลิงก์ ไลน์ Official แล้วทักมาจองคิวกันก่อนนะคะอ่ะดูพลังงานกันเลยนะ ชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนนะ ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบหก นะ ต้องบอกว่าไอเดียบรรเจิดในความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เยอะมากนะ ในเดือนนี้นะ เป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณน่าจะมีไอเดียดีๆนะ ในการทำงานก็ดีธุรกิจก็ดี และมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ในเรื่องของสุขภาพระวังนิดนึงคือเรื่องของอาการปวดหัวปวดศีรษะเวียนหัวปวดศีรษะ จากการใช้ความคิดเยอะรวมไปถึงปวดข้อไม้ข้อมือ หรือว่าแขนนะ รวมไปถึงระบบตั้งแต่ช่วงท้องลงไปนะเอ่อใครนะที่หวังอยากจะมีลูกมีหลานเนี่ยในช่วงเวลานี้ก็อาจจะมีโอกาสมีลูกมีหลานได้เหมือนกันนะคะ ในเรื่องของการเงินรายได้ทรัพย์สินนะคะโอ้ต้องบอกเลยอย่างที่บอกไปไอเดียความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มันบรรเจิดเนาะเพราะฉะนั้นแล้วมีโอกาสทางการเงินค่อนข้างมากหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะโอ้โหต้องบอกเลย พลังงานความรวยเนี่ยมาราศีจับเลยนะในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบหก นะต่อมาค่ะเรื่องของเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างนะคะเออเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างอาจจะมองคุณเป็นที่พึ่งนะเนื่องจากว่าเขาก็หนักหน่วงอยู่นะและตัวคุณก็อาจจะมีความสามารถเยอะนะก็อาจจะมองว่าคุณเป็นที่พึ่งสำคัญของเขานะเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ เรื่องของบ้านเรือนที่พักอาศัยความมั่นคงดูจากพลังงานมีโอกาสที่คุณจะมีบ้านมีรถมีทรัพย์สินนะมีที่ดินนะคะมีโอกาสว่าใครอยากจะออกรถใหม่ออกบ้านใหม่ที่ดินใหม่มีโอกาสที่จะได้นะคะมีความมั่นคงเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนสร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยตัวเองเลยทีเดียวเก่งมากๆนะคะชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนในเดือนเมษายนนะ ต่อมาลูกหลานบริวารลูกน้องอยู่ในโอวาทดีนะคะ ลูกหลานบริวารลูกน้องอยู่ในโอวาทดี ให้การสนับสนุนช่วยเหลือดีนะคะ เคารพและเชื่อฟังในตัวคุณค่อนข้างดีนะ อยู่ด้วยกันแล้วสร้างความสุขกายสบายใจให้กับคุณด้วยนะ หรือเป็นไปได้ว่าลูกหลานบริวารลูกน้องอาจจะนำโชคนำลาภนำโอกาสดีๆนำข่าวดีนำความสุขความสำเร็จความสมหวังมาให้กับคุณ เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังหรือปัญหาอุปสรรคมีไหมดูจากพลังงานระวังคำพูดและการสื่อสารนะคะในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบหก นะชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนอาจจะได้เจอหรือพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตานะบางคนมีความคิดเป็นของตัวเองสูงระวังคำพูดระวังการสื่อสารนะและทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเองนะคะอะไรที่ยากมันก็ง่ายได้อะไรที่ง่ายถ้าพูดไม่ดีก็ยากได้เหมือนกันนะต่อมาค่ะเรื่องของความรักความรักโอ้โหเห็นไหม ถ้าโสดอยู่มีคนเข้ามาแน่นอนนะถ้าสถานะไม่ชัดเจนนะก็ต้องบอกเลยว่าโอกาสที่จะชัดเจนมีสูงมากๆนะมันเหมือนกับว่ามันสมหวังสำเร็จนะคะในเดือนเมษายน สองพันสิบหก เนี่ยชาวลัคนาราศีมีนมีแต่สิ่งที่ดีๆที่มัน สร้างความสำเร็จสร้างความสมหวังสร้างความสุขให้กับคุณนะคะอืม ส่วนถ้าเกิดสถานะไม่เอ่อมีมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วอย่างที่บอกไปเลยนะถ้าหวังมีลูกมีโอกาสนะถ้าหวังแต่งงานโอ้โหต้องบอกเลยมีข่าวดีแน่นอนนะมีโอกาสเฉลิมฉลองนะมีโอกาสมีงานมงคลเนอะนะเออมีโอกาสที่จะมี ข่าวดีในเรื่องของความรักนะสูงมากๆพลังงานความรักดีเหลือเกินนะคะ ต่อมาสิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างคือเรื่องของการเดินทางเหมือนคุณจะมีโอกาสได้เดินทางเนาะเอ่อระวังในการเดินทางหมายหมายหมายถึงในเรื่องของการเตรียมตัวเตรียมการอะไรต่างๆนะคะมากกว่านะคะเอ่ออะไรที่ ต้องดูแลเป็นพิเศษรายละเอียดอะไรต่างๆดูแลให้ดีแล้วกันเนาะนะคะในการเดินทางอะไรต่างๆเตรียมเอกสารเตรียมเอกสารให้ครบถ้วนนะอย่าประมาทอย่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเตรียมเตรียมพร้อมอ่ะนะเตรียมให้พร้อมแค่นั้นเองจะได้ไม่มีปัญหานะคะความสำเร็จเป็นอย่างไรความสำเร็จดูจากพลังงานนะต้องบอกเลยโอกาสในการประสบความสำเร็จในเดือนเมษายน สองพันสิบหก มีสูงมากนะคะมีโอกาส มีช้อยส์มีทางเลือกหรือมีมีอะไรมาให้เลือกให้ตัดสินใจให้คิดนะซึ่งดูจากพลังงานก็มีโอกาสที่จะสมหวังสำเร็จดังใจปรารถนาด้วยนะส่วนเรื่องของการงานต้องบอกเลยถ้าทำธุรกิจนะคุณโดดเด่นมากเลยนะทำอะไรที่เป็นในเชิงธุรกิจนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากคำพูดคำจาดีหรือใช้หรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการพูดการสื่อสารเพราะคุณ สื่อสารพูดจาชักจูงโน้มน้าวใจคนได้ดีมากนะในเดือนเมษายนนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงนะส่วนถ้าเกิดว่าทำงานออฟฟิศนะทำงาน เอ่อเป็นข้าราชการหรืออะไรต่างๆเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังคือการทำเอกสารทำอะไรต่างๆเนาะหรือว่าการร่วมทำงานอะไรบางอย่างกับใครเนี่ยให้ดูรายละเอียดให้ดีนะเพราะว่า มีเกณฑ์ว่าอาจจะบางครั้งบางทีคนที่มาทำให้คุณทำแทนคุณทำร่วมคุณอาจจะไม่ได้แบบละเอียดถี่ถ้วนเท่ากับคุณก็ได้เพราะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่ต้องเช็คให้ละเอียดทุกเรื่องเลยนะคะ ต่อมาโชคลาภมีไหมโชคลาภดูจากพลังงานมาจากการทำงานเป็นหลักนะโชคลาภจะมาจากการทำงานเป็นหลักคือมีโอกาสมีแหละโชคลาภอ่ะนะคะแต่หลักๆคุณทำงานเต็มที่ปุ๊บอ่ะโชคลาภมันเกิดขึ้นทันทีจากการจากผลงานของคุณเลยนะและโชคลาภมันก็ตามมาด้วยนะสุดท้ายค่ะอะไรอีกที่ต้องระมัดระวังนะคะความคิดความเครียดของตัวเองค่ะสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือความคิดความเครียดของตัวเองบางครั้งบางทีไม่มีอะไรคิดมากคิดไม่ทุกข์ใจเปล่าๆนะและมันส่งผลต่อการดึงพลังงานไม่ดีเข้าสู่ชีวิตด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังคือความคิดความเครียดหรือความกังวลใจมากเกินไปของตัวคุณเองนั่นเองนะชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนเนาะที่เป็นคนที่ต้องบอกว่าไหลไปตามกระแสนะคะมีความอ่อนโยนอ่อนไหวกับทุกๆเรื่องนะจิตใจดีอะนะคะก็เลยอาจจะอ่อนโยนอ่อนไหวกับทุกๆเรื่องแค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้นประคับประคองตัวเองให้ดีเชื่อมั่นในตัวเองคุณมีคุณค่าและคุณเป็นคนดีอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วคิดดีพูดดีทำดีเราก็ได้ได้ดีแน่นอนนะคะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบหก นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูและกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกๆคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย